สวัสดีค่ะกระปี๋ ชาแนลค่ะ มื้อนี้เฮาก็สิมา ป้าสิพาท่านผู้ชมและ FC มาเมือง วัดนาควิชัยอีกเด้อค่ะ มื้อนี้เฮาสิมาเมืองโบสถ์เด้อค่ะ โบสถ์วัดนาควิชัย อุ้ย งามค่ะ งาม งามหลายค่ะ นี่ โบสถ์วัดนาควิชัย งาม ข้างเทิงเพิ่นเนาะค่ะ สิเป็นลายเทพพนม เทพพนม แล้วก็ เหนือลายเทพพนมสิเป็น สก.สิริกิติ์นะคะ เป็น พระนางเจ้าในรัชกาลที่ 9 เนาะค่ะ นี่สร้างในสมัยรัชกาลที่ 9 ค่ะ สวยงามมากค่ะ นี่ แล้วก็ ด้านข้างไอ้เนี่ย ป้าก็บ่ฮู้ว่าจะเอิ้นจั่งใดเนาะ ก็สิเป็นรูป พญานาค สามชั้น นี่ เห็นบ่คะ สามชั้น รูปพญานาค สามตน สามท่าน สามชั้น ค่ะ สวยมากค่ะ ตรง ด้านหน้าบันไดขึ้นไปนี่ก็สิเป็น ธรรมจักรค่ะ เป็นธรรมจักรแล้วก็มีพระ ปางใดป้าก็จำบ่ได้แล้ว นี่ ยืนอยู่ข้างหน้าพระธรรมจักร แล้วก็อันนั้นใบ เสมาบ่ เสมา เสมาก็สิอยู่ ด้านหน้าธรรมจักร ค่ะ ก็งาม งามอีกแบบหนึ่งเนาะค่ะ แล้วบันไดเพิ่น แดดร้อนหลายค่ะ ป้าก็อยู่ในฮ่ม นี่ บันไดเพิ่น บันไดเพิ่นก็สิมีพญานาคเนาะค่ะ พญานาคสามเศียร นี่ค่ะ พญานาคสามเศียร เกี่ยวขึ้นไป ค่ะ แล้วก็ มีหงส์ หงส์คู่ รู้สึกว่าอยู่นี่เพิ่นสิมักสไตล์หงส์คู่เนาะค่ะ ค่ะ แล้วก็สิมีเทวดานางฟ้าอยู่ด้านข้าง แล้วก็เป็นประวัติการสร้างอุโบสถค่ะ โบสถ์นี่ล่ะ บ่แม่น <laughs> นี่ การสร้างโบสถ์ แล้วก็สิมียักษ์วัดแก้ง ยักษ์วัดโพธิ์อยู่ข้างถัดออกมา แล้วก็สิเป็นต้นไม้ขึ้นค่ะ มีต้นไม้ แล้วก็สิมีเสาไฟกินรีเนาะค่ะ นี่เสาไฟกินรี ทางนี้ก็คือกันค่ะ นี่ ทางนี้ก็สิมีพญานาคสามเศียรค่ะ บันไดเด้ค่ะ บันไดเพิ่นก็สิมีพญานาคสาม